หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญนะครับ ท่านเมตตา นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล พระขุนแผน พายแก้วมหาเศรษฐีนะครับ ที่ Kampeenews จัดสร้างนะครับ ท่านเจิมเทียนชัยนะครับนะแล้วก็จะจุดเทียนชัยนะครับ ครับนะเดี๋ยวท่านจะเมตตาจุดเทียนชัยนะครับนะหลวงพ่อคำนวณ วัดแก้วเจริญนะครับ นะเกจิอาจารย์ดังสายหลวงปู่หยอดนะครับ ท่านจุดเทียนชัยแล้วนะครับ หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญนะครับท่านเมตตานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล พระขุนแผน พายแก้วมหาเศรษฐีนะครับน่าจะสร้างโดย Kampeenews นะ เสกในโบสถ์วัดแก้วเจริญนะครับ ครับหน้าเงินกับหน้าทองนะครับ หลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญนะครับ ท่านนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล พระขุนแผนพลายแก้วมหาเศรษฐีนะครับ จัดสร้างโดย Kampeenews นะครับ ท่านเป็นหนึ่งใน เกจิ16 องค์มงคลโสรสที่ Kampeenews ได้ขอความเมตตาปลุกเสกนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับนักเกจิสมุทรสงครามนะครับ สามรูปนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียวนะครับนะก็ นะหลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชาโฆสิตารามตำบลป่ายโพงพางอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม นะหลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญนะครับสมุทรสงครามแล้วก็นะช่วงเย็นนะพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระรามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามนะครับณวันนี้นะ Kampeenews นะเสก สามเกจิดังของ สมุทรสงคราม ครับนะท่านจะเมตตา โปรยนะข้าวตอกดอกไม้นะครับ ท่านโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ ครับนะหลวงพ่อคำนวณวัดแก้วเจริญนะครับ ทำไมหลวงพ่อกำหนดว่าต้องเสกในโบสถ์ด้วยหลวงพ่อฮะ
เพราะโบสถ์ของวัดแก้วเจริญนี้เป็นโบสถ์ที่ ผ่านพิธีการปลุกเสกมาเยอะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยของหลวงพ่อยอดวัดแก้วเจริญแล้ว เริ่มต้นการปลุกเสกของโบสถ์หลังนี้ ตั้งแต่เขาเรียกว่าวาง ยกช่อฟ้าหรือว่าวางศิลาฤกษ์โบสถ์สมัยนั้นก็จะมีหลวงปู่โต๊ะมาเป็นประธานปลุกเสก
ครับ
แล้วก็จะมีหลวงพ่อเนื่องหลวงพ่อแช่มเกจิยุคปี19ที่จะมากันหลายรูป
อืม ครับ
แล้วก็จะมีปลุกเสกวาระที่สอง รู้สึกจะปีประมาณปี23ปลุกเสกพระกิ่งยุคนั้นก็ยังมีครูบาอาจารย์เก่งๆอยู่หลายรูปก็มาปลุกเสกที่โบสถ์หลังนี้
ครับ
แล้วก็มาสมัยของหลวงพ่อยอด ก็จะจัดพิธีปลุกเสกใหญ่อยู่ที่นี่ตลอด
อืม
ประมาณ10 กว่าพิธี
อ๋อ
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โบสถ์ของวัดแก้ว เพราะว่ามันมีมวลพลังความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพลังจิตของครูบาอาจารย์ที่เขาทับถมกันปลุกเสกครับมันเป็นมวลเขาเรียกว่ามวลแห่งความขลัง
อือฮึ
ถ้าเปรียบเสมือนมันเหมือนกับอากาศที่มันอยู่ในลูกโป่ง ที่ว่าเรามองไม่เห็นอากาศแต่ว่าเรารู้ว่ามันมีอากาศอยู่ในลูกโป่ง
ครับ
ลักษณะมันคล้ายๆนั้นแค่เราเอาวัตถุมงคลมาไว้
อ๋อ
ที่โบสถ์หรือว่าผ่านพิธีการปลุกเสกที่โบสถ์เนี่ยมันจะ คล้ายๆจะเพิ่มความขลังความศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
ให้กับวัตถุมงคลนั้นๆ
ครับนะหลวงพ่อเลยอยากจะให้วัตถุมงคลรุ่นนี้เข้ามาเสกที่นี่ครับพ่อนะ
ใช่ ใช่อยากจะให้วัตถุมงคลชุดนี้เป็น วัตถุมงคลที่คนเอาไปใช้แล้วก็ จะต้องถามหา
อือฮะ
เพราะว่าประสบการณ์ของการใช้มีแต่ความเจริญ
ครับ
มีแต่ความรุ่งเรืองเช่นเดียวกับชื่อของวัดแก้วเจริญ
อ๋อ ครับ อืมนะฮะครับขอบคุณครับหลวงพ่อครับ
พุทโธเมตตาจิตตังอรหังพุทโธ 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 โธเมตตาจิตตังอรหังพุทโธ พุทโธเมตตาจิตตังอรหังพุทโธ เมตตาจิตตังอรหังพุทโธ